สวัสดีค่ะ
Two.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
1, 2,
เรามาเตรียมงานวันเกิดให้โทมัสจ้า
4,
อันนี้ก็จะเป็นอาหารง่ายๆจ้าเดี๋ยวให้จูเลียเดี๋ยวน้องไปเอาของขวัญแป๊บหนึ่ง
5. Oh wait. Yeah.
เซอร์ไพรส์ ของขวัญโทมัสจ้ะ
12, 14, 15.
อันนี้จูเลียนเรีย yeah together you guys
This is Julia and Rio.
yeah big box จ้ะโอเค อันนี้ของโทมัสจ้ะ เดี๋ยวน้องเอาพายแป๊บหนึ่งเอาพาย พายจ้ะพาย อันนี้มีโค้กชื่อจูเลีย <laughs> จูเลียจ้าระวังโค้กมันมีหลายชื่อจ้ะเขาเสีย มีชื่อโลบมีชื่อหลายชื่อแต่โค้กเป็นชื่อจูเลียจ้ะหาโทมัสแต่มันไม่มีโทมัสจ้ะ อันนี้นะ
Okay.
At first I found one that said Julian and I thought, wow, that's pretty good. And then I went back and had it, there it had some other part of the supermarket, and then I had Julian. Except
Orange juice.
พาย
You want some?
เอาแก้วออกไปลูกแก้ว 4 4 4 5 ง่ายๆจ้ะพาที โทมัสเกือบจะมีเพื่อนมาแล้วจ้ะแต่ว่าเพื่อนโทมัสไม่มาด้วย
I can't look at it.
give it a shake. It's freshly squeezed.
I know. Roll it some.
โอเค ตื่นเต้นจากวันนี้แหละออกโทมัส
Stop. It's strong.
โอเค
I'm gonna add some
อย่าพอก่อนลูกโทมัสบางทีโทมัสเอาโค้ก
Maybe.
โอเค Yeah, you move real. โอเค
Maybe pour him some Coke. Oh yeah, good thinking.
โอเค อันนี้มาค่ะมาดู อันนี้จะเป็นไส้กรอกเล็กเขาเรียกเชอริโอนี่ ไส้กรอกเล็กๆจ้ะ
Ow.
แล้วก็จะมีชีสน้องไม่ได้ซื้ออะไรมากจ้ะซื้อแค่นี้แหละแล้วก็ชิป อันนี้ เขาเรียกอะไร sour cream โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้กไปเรียกโทมัสมาเร็วๆไป
Top.
เรียกโทมัสมาป่ะ ไป แค่นี้แหละจ้ะเดี๋ยวมาดูกันอ้าวอ๋อใส่น้ำโซดา
Oh, wow, good thinking.
Oh, good thinking.
Oh, yes. Yeah.
Wow, well done.
Try.
Good.
Oh, it's not focusing. Oh, there we go.
It's good. It's good. ไปเรียกโทมัสมาเร็วๆ
Tom!
Birthday boy.
Come on เรียกโทมัสมาเร็วๆ มาจ้ะ
You got squished.
พาทีเล็กๆจ้ะ แต่ว่า You can help me Real. Okay.
Me go.
Oh no. Thomas, come here.
Hot wax is on the cake.
Wow, you 15, Thomas.
I don't want
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Thomas, happy birthday to you.
Excuse me.
Wow, Thomas. Wow, you 15. How you feel?
Awesome.
<laughs> Okay, thank you, Julia. Okay. เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์โทมัสก่อน How you feel?
I feel amazing.
Okay, wow, you growing up, Thomas. You say สวัสดีครับ พี่พี่ป้าป้าน้านาก่อน ดูกล้องด้วย
สวัสดีค่ะพี่พี่ป้าป้านานา
สบายดีนะครับ
สบายดีไหมคะ
วันนี้วันเกิดโทมัส
วันนี้นั่นเกิดธรรมะ
โอเคจ้ะ อ้าว เรามาเป่าเค้กให้โทมัสจ้ะ อ้าว อย่าเพิ่ง Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear
Thomas. Happy birthday to you.
Jesus.
โทมัสทำไมเป่าแรงโทมัสเป่าแรงมากเลย โอ้ยช็อกโกแลตกระเด็นกระดอนหมดเลย โอเค โอ้ โทมัสแสดงว่า 15 ปีนี้แรงมากเลยนะ Thank you Rio. อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตจริง ๆ เพราะว่าโทมัสบอกว่าห้ามเอาอะไรอีก โอเค
พอหรือยัง
Thank you Rio. โอเค ตอนนี้เราจะ
In mine.
ให้ของขวัญโทมัสก่อน โอเค
โอเค
ยะโทมัส
Reuse them? I don't
โทมัสยืนอยู่ที่นี่ลูก เดี๋ยวผมมีให้ของขวัญก่อนจูเลีย โทมัสไว้ เดี๋ยวกินข้าวจ้ะอันนี้ for you.
It's getting cold.
Okay, that one for you. What do you say?
Thank you.
Thank you, Rio.
Thank you.
And
Thank you,
And Julia.
Thank you.
And
Now.
อย่าเพิ่งเปิดอันนี้ก่อนขอบคุณครับมามี
ขอบคุณครับ Mommy.
What do you think?
What do you think it is?
It's an iPhone box.
iPhone บอกโอเค
We'll see.
<laughs> From Nan.
Do you know what it is?
Nan.
What do you say? You say thank you, Nan.
Thank you, Nan.
โอเคเอาวางไว้ก่อนเอออันนี้ for mommy and daddy.
Mommy and Daddy.
What did you say to mommy and daddy?
Thank you.
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรารอก่อน Daddy keep warm. โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคเปิดได้เลยโทมัสเปิดเลยลูกเปิดเลย Open เลยอ่ะ Open
Open our one first.
อ่ะ Open Julia first โอเค
Open that one. No, you choose.
That's okay.
You choose.
โอ้เปิดเลยลูกแกะเลยลุ้นลุ้นลุ้นด้วยกันกับโทมัสจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง
We got you eco shoes. <laughs>
Oh, wow.
มีอะไรข้างในจ้ะ
$20 eco shoes.
<laughs> น้องไม่รู้ได้นี่จ้ะ จูเลียเซอร์ไพรส์โทมัส Oh my god, big box โทมัสโอเคเปิดผ้าอบอ้า
Oh my gosh.
วอันนี้ช็อกโกแลต
It's, wow, healthy.
ว้าว healthy โทมัสโอ้
Do you like it?
Yes!
โอเค
Wow.
It's
อ้าว
Cool.
awesome.
อ้าวโทมัสอันนี้ของแนนเปิดเลย
Uh-huh. Thank you.
ตื่นเต้นจังเลยโทมัสโอเค card เปิดอีกเร็วๆโอ้มีลุ้นเยอะไว้โทมัสนี่ฉีกออกเลยนี่ฉีกออกเลยดึงออกเลยฉีกขาดเลยลูกขาดไปเลยลูกเออดึงแรงๆดึงฉีกไปเลย <laughs> Shaking. โอเคเปิดอ่าน
To an amazing, marvelous grandson.
โอเคเปิดข้างใน inside.
So shaky.
Oh my gosh.
Oh my god, you have cash. How much? You show ป้าป้านานา
$50.
$50.
ดิ
Wow. Cool.
โอ้โห
Oh, you put them in.
โอเคเอา
Okay.
อ่านดิ read.
<coughs> To Tom, you are 13. Kiss, kiss.
15.
Happy birthday to Tom. Have a great day on 28th of October,
26th.
26th of October. And have fun being 15 with lots of love from Nan.
Okay. And then
Yeah, it was an iPhone. Why would anyone think that was an iPhone? Oh, because it's the same size box.
<laughs>
It was just coincidence that...
What is that?
iPhone.
<laughs> It's a Feederito
Is it an 8 or an 11? Oh no, there's
12.
12.
from 12 chocolates.
You okay?
Yeah.
Okay, you happy?
Are you okay?
Yeah, I'm happy.
Okay, last one.
And then you open the book.
iPad time.
Oh, book, big book, Tom.
Interesting book.
Interesting book.
Ooh.
Mm.
What's the book about?
Oh, have a look.
Oh,
Oh,
it's a white book.
wow.
I know it's space grey.
Thomas, what is it?
It's called iPad Air.
Oh, wow. You like it?
Yes. It's not a book, it's an iPad.
Oh. Oh.
Thomas, smile. No, hold it up.
โทมัสดีใจไหม
Yes.
เดี๋ยวโทมัสต้องเปิดด้วยลูก เปิดดูด้วยลูก ไหนวันนี้โทมัสชอบไหม
ชอบครับ
โทมัสอยากได้
Wait, just a sec.
iPhone แต่มามิคิดว่า iPad is good for you
Aha.
ตื่นเต้นไหม
Yes.
ดีได้ High five อ๋อ you 15 big boy
That's not bad. No.
แกะแกะแกะดึงดึงดึงออกสิ ดึงเลยลูก ดึงเนี่ยเออ ดึงออก แกะ
Wrong way.
ลงไว้
We have watched an unboxing video.
เนี่ย โอ้มันจะ
No!
Oh my god.
แตก มันจะ
Right.
Yeah, that's an unbox.
<laughs> เป็นยังไง ดีใจไหม
It's pretty awesome.
อ่ะดึงออกมา ว้าว โทมัสชอบไหมลูก
Yes.
เช็คดิ
Never.
ว้าว เป็นยังไงชอบไหม
It's awesome.
เล็กหรือเปล่า
It's got a thing on the top for the pencil.
It's
เล็กเล็ก
Did you get a pencil?
Legit.
No, we didn't, but that's where you put the pencil.
Oh.
It's good.
What do you say? You say ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบคุณครับ Daddy ก่อน
ขอบคุณครับ
Daddy
Daddy, Mommy, Julia, Rito.
Mommy โอเค <laughs> โอเค you happy? Very happy? โอเคจ้ะโอเค ตอนนี้เราจะมากินข้าวโทมัสเอาเก็บของขวัญไปไว้ตรงโน้นไปลูกบาย
Aha.
เก็บของขวัญ
Asada
Thomas, stop!
โอเค
Smile.
Some kind of chemical.
Good.
จูเลีย
What?
อร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
ดูหน้าสิดูหน้าจูเลียดิลูก
What?
หน้าดีขึ้นจ้ะ ฮาเรีย ทอม ดูดีๆลูก
So
อาหาร Hi David อร่อยไหม
Mm-hmm.
I said real good.
Good.
อร่อยจ้ะอร่อย
I hate marshmallows.
นี่จะเป็น หัวหอมจ้ะ แล้วก็สลามีจ้ะแล้วก็แฮมจ้ะ เค้กเดี๋ยวมาดูตอนกินเค้กนะจ๊ะเนาะปาดเค้กเนาะ โอเคโทมัส bye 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 ริโอจูเลีย
Bye bye. Bye.
Bye.
เยอะนิดหนึ่งใช่ไหม โอเค โทมัสก่อนจ้ะ
I
เจ้าของวันเกิดก่อน
He's not going to eat that much.
โอเค ใครอยากหยิบก็หยิบไปเลยไป ใครจะเอาเรียว That with Thomas.
Yeah. Oh.
Okay.
Yeah, right.
Can you clear?
Get.
Those pieces are way too big now.
One more.
Your scalp is tan. No. She's cutting it for
Okay, done.
Thai people.
Okay. ไป
Whack.
เรียว
Okay.
ชิมเค้กก่อนเป็นยังไงเค้ก
อือฮึ
เค้กอร่อยไหม
ครับครับ
ดูกล้องด้วย สวัสดีครับอะไร
สวัสดีครับ
How's the cake, Julia?
พี่
It's good.
It's good.
ๆเร็วๆสวัสดีครับพี่ๆป้าๆน้า
สวัสดีครับพี่พี่ป้าป้านานา
ๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ที่ติดตา
ที่ติดตาม
ม ให้กำลังใจโทมัส
ให้กำลังใจโทมัส
bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ bye bye ค่ะ bye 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 จูเลีย bye bye เรียว